ที่ยว นะครับเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็คือพูดเกริ่นๆให้ฟังนำโหมโลง นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคือผู้ประกอบการเราเนี่ยที่เราคือต้องจ่ายอะยังไงก็ต้องควักกระเป๋า นะครับถ้าคุณไม่ควักใช่ไหมฮะก็ไปไม่ได้ นะครับทั้งเข้าทั้งออก นะครับ อ่าเราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับเกี่ยวกับโครงการอบรม นะครับ ก็เราก็มีสไลด์ให้ดูสไลด์แรก นะครับ นะฮะว่า วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องขั้นตอนการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับก็ขอแนะนำสมาคมนิดนึงนะครับ สมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทยเป็นสมาคม ที่ได้รับการรับรองจากศุลกากร นะครับ สมาคมของเราเนี่ยก่อตั้งมาแล้วหกสิบห้าปี นะครับปัจจุบันสมาคมมีสมาชิกอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศนะครับมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด หนึ่งพัน ยี่สิบหก บริษัท นะครับคำว่าทั่วประเทศนี่หมายความว่าด่านศุลกากร ที่มีอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือทางเชียงของเชียงรายเชียงแสน นะครับ หนองคาย นะสะเดาประดังเบซา นะครับ มีหมดระนอง นะครับคือชายแดนของเราเนี่ยเรามีชิปปิ้งทั้งหมด นะครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ย เราว่า พันธมิตรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นหนา นะครับคือผู้ประกอบการที่มีปัญหาก็สามารถสอบถามทางสมาคมได้ นะครับโดย โทรเข้าไปถามหรือว่าจะอีเมล address ก็ได้จะแฟกซ์เข้าไปก็ได้ นะครับ การบริหารงานของสมาคมนะครับก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมกำหนดแผนยุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์ นะครับ ใน vision ของเรานะครับก็คือพัฒนาธุรกิจชิปปิ้งไทยสู่ความเป็นผู้นำ อันดับหนึ่งในสถาบันประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี นะครับแหมพอพูดถึงคำว่า เอ อี ซี ขึ้นมาเนี่ยนะครับแหมมันตังหงิดตังหงิดใจเลยโอ้โหอยากจะพูดต่อจริงๆเรื่องนี้ นะครับ นะถ้าทางกรมพัฒน์มีโอกาสนะฮะว่าจะพูด เอ อี ซี ก็อยากจะมาแชร์ความรู้ให้ฟังนะครับว่าถ้า เอ อี ซี เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไง มีผลกระทบกับเราอย่างไร นะครับเราจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไร นะครับ อันนี้ก็ยังเราวันนี้เราจะพูดถึง ผลิตภัณฑ์เราอย่างเดียวเราจะไม่แตะ อี ซี ดังนั้นเราก็จะไม่ก้าวลึกลงไป นะครับนี่ก็เป็นสไลด์ต่อไปนะครับว่าเป็นจำนวนสมาชิกของเรานะครับที่อยู่ตามภาคต่างๆที่เมื่อสักครู่ผมได้กล่าวไปแล้ว นะครับนะมีทั้งกรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคเหนือ นะครับที่เรามีอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะเป็นการแสดงจำนวนสมาชิก นะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติของผมนะฮะ กับผมพรชัยเอื้อวีรวัฒน์นะครับตำแหน่งอุปนายก นะฮะเป็นประธานคณะทำงานแผนยุทธศาสตร์นะครับ ผู้แทนสมาคมนำเข้าและประชุมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นะครับ ศุลกากร นะครับการท่าเรือสภาหอการค้าสภาอุด นะครับเป็นกรรมการ นะฮะอันนี้ก็คงไม่มีอะไรเราก็ผ่านไปนะครับ อันนี้เราก็จะมาเข้าขั้นตอนแล้วนะฮะว่าการส่งออก นะครับเราต้องมีอะไรบ้าง นะครับอย่างน้อยเอ่อเมื่อวานนี้เราคงได้ได้ฟังทาง ศุลกรคุณสุนิสาพูดไปแล้วบางส่วน นะครับคือพิธีการศุลกร ระหว่างชิปปิ้งกับศุลกรเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกัน นะครับ อันนี้ก็คือเราก็มีตัวหลักการ ที่ใช้ นะครับมีหลักการทั่วไปนะฮะหลักการที่ใช้ในระเบียบศุลกร นะฮะว่าการส่งออกจะต้องทำยังไงอันนี้ก็มันเป็นเรื่องที่เป็นกฎหมาย นะครับแต่ก็มีสไลด์ให้ก็จะอ่านอ่านได้ในสไลด์นะครับคือส่วนที่ทางผมอยากจะพูดมากกว่าเนี่ยนะฮะก็คือเป็นการทำงานในภาคปฏิบัติ นะครับอันนี้คือคือก็เป็นเป็นบทบทนำต่างๆนะฮะว่าสินค้าประเภทไหนบ้างที่ส่งจะ มีหน่วยงานไหนบ้างมีพรบฉบับไหนบ้างที่เกี่ยวโยงกันสินค้าประเภทไหนบ้างที่เป็นสินค้าต้องห้าม นะครับสินค้าต้องห้ามต้องกำกับ นะครับอันนี้คือหมายความว่าจะต้องขออนุญาตหน่วยงานนั้นๆในการส่งออก นะครับเดี๋ยวนี้สินค้าที่เราถูก กำกับโดยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีมากขึ้นมากขึ้น นะครับไม่ได้ลดน้อยลงเลย นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ รัฐบาลนะฮะ ของคุณยิ่งลักษณ์นะครับเพิ่งประชุมกกรผ่านไป นะครับว่าจะทำอย่างไร ให้กฎหมายต่างๆที่เป็นข้อขัดแย้ง นะครับในหน่วยงานให้ยุบลง นะครับเพื่อที่ให้ผู้ประกอบการทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือเราก็พยายามลุ้นนะฮะ Nation Single Window เราก็ลุ้นมาตั้งห้าปีแล้ว นะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่า นะครับ เราก็พยายามที่อยากจะใช้เหลือเกิน Nation Single Window ในเมื่อเราลงทุนระบบ ไอ ที ไปตั้งเยอะแยะแล้ว แต่คือมันใช้ไม่ได้นี่มันก็น่าเสียดายนะครับ มันหลังจาก Nation Single Window แล้วเนี่ย เราเปิด เอ่อ เอ อี ซี เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะมี ASEAN Single Window เข้ามาอีก นะครับ อันนี้ก็คือมันจะกระทบกับเราเนี่ย แน่ๆแล้วนะฮะ อย่างน้อยคนที่เป็นชิปปิ้งก็โดนนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือก็เป็น เอกสารต่างๆนะฮะ ใบขนการ ใบขนขาออกและเอกสารพิธีการ นะครับ อันนี้ก็คือมันก็อ่านแล้วเราก็น่าเบื่อนะฮะ ว่ามัน พรบศุลกากรสองสี่หกเก้า โอ้โห แปดสิบปีแล้ว นะครับ ยังไม่ยอมเปลี่ยนเลย นะครับ มันก็เหมือนกับว่า เอ่อ สมัยก่อนศุลกากรออกรถมาคันหนึ่ง นะฮะ เมื่อสองสี่หกเก้า โอ้ สมัยนั้นทันสมัยมาก นะครับ แล้วรถคันนี้ก็วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาสักพักหนึ่งก็ปะผุนะครับ ออก นะฮะ พรบขึ้นมาแก้ไขปะผุหน่อย ก็บอกโอ้กฎหมายทันสมัยใหม่แล้ว นะครับ เราก็บอกว่ามันไม่ใช่ มันแค่ปะผุกับทาสีเท่านั้นเอง กฎหมายมันยังเก่าอยู่ มันไม่ได้อัปเดตนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ศุลกากร กำลัง ปรับปรุงพรบฉบับใหม่อยู่ นะครับ ทั้งทั้งหมดเลย นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับ เท่าที่ผมได้เข้าไปสัมผัสในเรื่องนี้นะครับ ก็ได้ ทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เข้า สภาไปในรัฐบาลที่แล้ว นะครับ แล้วก็ตกนะครับ เพราะว่ายังพิจารณาไม่เสร็จ นะฮะ พอมาในรัฐบาลนี้ก็ยังไม่รู้ นะครับ ว่าพรบศุลกากรเนี่ย จะทำยังไงต่อไป นะครับ คือพรบศุลกากรเราเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าที่เราบอกว่ามันไม่เป็นธรรมเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง นะครับ คือหนึ่ง เจ้าหน้าที่ เป็นคนจับเอง ปรับเอง สั่งการเองทุกอย่างเบ็ดเสร็จ one stop service นะครับ ผู้ประกอบการก็ร้องมาว่าโอ้ฉันตายแน่ฉันตายแน่ นะครับ อันนั้นก็คือเป็นภาคของทางศุลกากร นะครับ ถ้าพรบฉบับนี้ได้รับการแก้ไข ถึงความเป็นธรรมก็เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เรามาดู flowchart นี้ดีกว่า นะครับ อันนี้คือ flowchart นี้นะฮะก็คือเกี่ยวโยงกับเราโดยตรงเลย นะครับ ทั้งหมดการทำงานของ ขาออกหรือการส่งสินค้าออกเนี่ยจะอยู่ในชาร์ตนี้ทั้งหมด นะครับ เราเขียนชาร์ตนี้ขึ้นมานะฮะตอนนี้เราก็จะเริ่มขั้นตอนอันนี้ดูชาร์ตนี้ขาวไว้ก่อนนะครับ นี่เราก็ต้องพูดถึงว่า ขั้นตอนในการส่งออกของเราเนี่ยเราจะต้องทำยังไง นะครับมันก็มีเริ่มตั้งแต่การหาตลาด นะครับ การไปโรดโชว์ หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับการ ส่งตัวอย่างสินค้า นะครับเพื่อไปขายไปให้ลูกค้าได้ดู นะครับว่าลูกค้าพอใจไหม สินค้าของเราเนี่ยคุณภาพแบบนี้ นะครับถ้าลูกค้าพอใจ เราก็กลับมาทำสัญญาซื้อขายกัน นะครับในการทำสัญญาซื้อขายเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ Proforma Invoice นะฮะหรือ Sale Contract ก็แล้วแต่เราจะเรียกกัน นะครับในรายละเอียดเรากับผู้ค้าก็จะตกลงกันอยู่ในนั้นว่าจะซื้อสินค้าประเภทไหน นะครับราคาเท่าไหร่ส่งมอบกันยังไง เงื่อนไขการส่งมอบ นะครับใน sale contract นี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ จากเดิมเนี่ยเราไม่เคยจะได้ใช้ประโยชน์จาก sale contract นะครับแต่ เวลา ที่ เราเรียกว่ายังไง สินค้าที่เราส่งไปในกรณีที่มันมีประกันภัยบวกอยู่ในนั้นนะฮะที่เป็นออริกนะครับ เขาก็จะใช้ sale contract อันนี้แหละ นะครับ ในของพวกประกันภัยจะใช้ sale contract นะครับแต่เราไม่เคยได้ใช้กันเราก็ถือว่ามันเป็นเอกสารฉบับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับในการตกลงซื้อขายกัน นะครับพอหลังจากนั้นมานะครับ อพอเราเราได้ sale contract เราได้ลูกค้าแล้วเราจะทำยังไงต่อไป ใช่ไหมครับในฐานะที่เราเป็นผู้ส่งออก นะครับ เราก็ต้องคุยกันนะฮะว่าเราจะส่งมอบยังไง นะครับการส่งมอบเนี่ยจะส่งมอบเป็น bag bag ละสักยี่สิบโลยี่สิบห้าโลหรือเป็น jumbo bag ถุงละตัน หรือเป็น เบลนะครับสินค้าเทกอง อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่เราตกลงกับเขาอยู่ นะครับพอ เราเริ่ม เริ่มกระบวนการนะครับเราก็ต้อง มีการจัดเตรียมสินค้าผลิตสินค้าเพื่อรองรับการส่งออก นะครับ การจัดเตรียมสินค้า นะครับเพื่อรองรับการส่งออกเนี่ยนะครับมันก็คือการวางแผนการผลิต นะครับอันนี้คือมีส่วนสำคัญนะครับ คือ ในผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้เนี่ย มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมโดยกระทรวง นะครับเขาเรียกว่ามันมีมศยี่สิบสี่เข้ามาควบคุมอยู่ นะครับการปนเปื้อนอะไรต่างๆมันก็ถูกกำหนดกฎเกณฑ์โดยชัดเจน นะครับ ในในการวางวางแผนการผลิตนี้เนี่ยนะครับ เราคิดว่าโรงงานที่เป็นมาตรฐานเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา นะครับเราก็อยากจะว่าโรงงานเล็กๆที่จะเป็นโรงงานใหญ่ในอนาคต นะครับเราก็ต้อง ทำตัวนี้ให้ดีนะครับเครดิตเราไม่เสีย นะครับลูกค้าได้รับสินค้าตรงตามสเปคที่เราส่งให้เขานะครับการปนเปื้อน อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอันนี้โอเคไม่มีปัญหาแน่นอนเลย นะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน นะครับ ในกระบวนการต่อไปอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญ นะครับคือการเลือกใช้ตัวแทน หรือชิปปิ้ง นะครับเราจะบอกว่าทำไมถึงมีความสำคัญ นะครับในกรณีที่ผู้ประกอบการ ไม่ได้ทำชิปปิ้งเอง นะครับโดย บางผู้ประกอบการ ว่าจ้างชิปปิ้งให้ดำเนินการให้ นะครับการว่าจ้างชิปปิ้งเนี่ยเราก็ต้องเลือกก่อนว่าชิปปิ้งเนี่ยมีมาตรฐานไหมมีจรรยาบรรณไหม นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเหมือนอย่างที่เราไม่อยากจะยกตัวอย่างเลยมันไม่ค่อยจะดีเลยนะเอาอย่างสูโดที่ผ่านมาทางดอนเมือง นะครับปรากฏว่า ไปหาชิปปิ้งปรากฏว่าไม่มีชิปปิ้งหายไปแล้ว นะครับเอาหาผู้ประกอบการผู้ประกอบการก็บอกฉันไม่รู้เรื่องเลย นะครับมันเป็นเรื่องที่ผ่านแล้วเราไม่อยากจะไปแตะเขาเราแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าผู้ประกอบการควรจะเลือก ตัวแทนอย่างไรนะครับตัวแทนที่มีการรับผิดชอบ นะครับที่ได้ขึ้นทะเบียนกับศุลกากรอันนี้ก็เป็นตัวแทนที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐาน ครับในกระบวนการนี้นะครับ เ เมื่อเราเลือกตัวแทนที่จะมาดำเนินการทางพิธีการศุลกากรให้เราแล้วเนี่ย นะครับเราก็ต้องมาดูขั้นตอนว่าเราจะให้เขาทำอะไรบ้างเราจะทำส่วนใดบ้าง นะครับเราก็ต้องแยกออกเป็นสองช้อยนะครับว่าส่วนไหนที่ทางผู้ประกอบการจะทำเองส่วนไหนที่ให้ตัวแทนออกของหรือชิปปิ้งไปดำเนินการ หรือจะให้ชิปปิ้งดำเนินการทั้งหมด นะครับอันนี้เราก็ต้องมาว่ากัน นะครับก็คิดว่าอัตราค่าบริการก็คงจะต่างกันในกรณีชิปปิ้งที่ดำเนินการทั้งหมดหรือส่วนหนึ่งของผู้บริการที่เอาไปทำเอง นะครับ ในกรณีที่ เรามอบหมายให้ อันนี้ผมผมพูดถึงว่าชิปปิ้งไปทำเองทั้งหมดนะครับว่าพอเรามอบหมายให้เขาแล้วเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยชิปปิ้งก็จะต้องมาดูก่อนว่า สินค้ารายนี้เนี่ย ตามที่ได้ตกลงกันเนี่ยเราได้ส่งมอบกันยังไง นะครับส่งมอบเงื่อนไขแบบไหน นะครับเป็น ที ที เป็นเรียกเก็บหรือเก็บเงินล่วงหน้าหรือเป็น แอล ซี นะครับในกรณีที่เป็น แอล ซี เนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะพูดให้หมดนะฮะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างสไลด์ให้ดู นะครับ ในกรณีที่เป็น แอล ซี เนี่ย ตัวชิปปิ้งเองเนี่ยก็ต้องเอา แอล ซี มาดู นะครับเพราะว่าใน แอล ซี เนี่ยมันก็จะกำหนดรายละเอียดต่างๆอยู่ในนั้น นะครับทุกอย่างเลย นะครับว่าผู้ซื้อต้องการอะไรให้เราส่งมอบเมื่อไหร่ส่งมอบยังไงนะในกระบวนการมันอยู่ในนั้นถ้าเราทำผิดเงื่อนไข ที่ใน แอล ซี ระบุ ผู้ซื้อก็อาจจะปฏิเสธได้ นะครับว่าเราทำผิดเงื่อนไข นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญ นะครับ พอหลังจากที่ตัวแทนอคได้รับ แอล ซี มาแล้วได้ดูแล้ว นะครับก็จะมาเริ่มขบวนการ นะครับว่าจะทำ invoice นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนกลับมาสไลด์หน้านี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างใบขน